กลับมาอีกครั้งกับเซิร์ฟแอดวานซ์ค่ะทุกคน เข้ามาไม่ทันไรก็เวล สิบหก เลย แล้วดู โอ้โห ได้ของเยอะมาก คือให้แบบไม่กลัวเปลืองเลยอะ <laughs> ตอนนี้เซิร์ฟแอดวานซ์เปิดให้ทดลองเล่นนะคะ จนถึงวันที่ สิบหก นี้นะ นอกจากเราจะได้ของต่างๆ มากมายฟรีแล้วเนี่ย เขายังมีเพชรให้เราฟรีด้วยนะ ใบบอกเลยนะว่าถ้าเล่นเซิร์ฟนี้ไม่มีคำว่าสายฟรีค่ะ ดูดิ ได้มาตั้ง สองพันแปดร้อย เพชรน่ะ นอกจากจะมีของให้มากมายแล้วเนี่ย ของในร้านค้าก็ถูกมากๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวละครเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่แค่หนึ่งเพชรเอง ดูดิ ถ้าดอกกุหลาบแบบใบซื้อมันแค่หนึ่งเพชรเองค่ะ แล้วก็นี่สัตว์เลี้ยงของพวกเราใบก็ซื้อมันแค่หนึ่งเพชรแล้วก็ถ้าเปิดตัวแค่หนึ่งเพชรค่ะ สัตว์สร้างห้องและอื่นๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกปืนหรือว่า ice wall อะไรเงี้ยก็แค่เพชรเดียวเอง ดีจะบิง และที่สำคัญนะทุกคน ตอนนี้ได้มีการปรับซื้อตัวละครค่ะ เราสามารถซื้อตัวละครด้วยเหรียญ Free Fire ได้แล้วนะ ใช้แค่หนึ่งเหรียญก็ได้ตัวละครฟรีแล้วโอ้โหโคตรคุ้ม เดี๋ยวเราลองไปแต่งตัวกันดีกว่า นี่ <laughs> ซื้อแค่หนึ่งเพชรเอง จะบอกว่าอยู่เซิร์ฟนี้สุรุ่ยสุร่ายได้เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าของถูกมาก ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองเล่นกันดูนะคะ